สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่ที่สวนพร้าวโฮมสเตย์ทุกคนที่เนี่ยมันดีมาก ดูในรีวิวก่อนนะ คือแบบ มันร่มรื่นมาก เข้ามานี่คือจากถนนนิดเดียวนะคะ แต่ว่าเราจะเข้ามาถึงปุ๊บเนี่ยคือชายหาดเลย แล้วก็มีที่นอนเปล3เฮ้ยแต่ที่นอนนี้ไม่ใช่นอนคืนนี้นะ ที่ห้องมีที่นอนให้อย่างดี
เปลยวนนี่นอนเล่นเปลยวน
แล้ว นี่นอนอย่างสบาย ผู้สูงอายุนอนได้ปลอดภัย
ลมนี่โห
ก็เอาระวังหัวนะคะ <laughs> จากนั้นตรงนี้น้ำทะเลใสมาก ห้องพักที่นี่มีอยู่ทั้งหมด4ห้องนะคะ ถ้าจะเข้ามาได้ต้องจองอย่างเดียว ดูบรรยากาศซะก่อน มันโคตรดีทุกคน มีที่นั่งเล่นนั่งชิลได้สบาย
มีเล่นกีฬาชายหาดได้ ด้วย
เฮ้ยน้ำทะเลใส เห็นแล้วแบบชอบใจอ่ะ นึกออกปะ โคตรดีอ่ะ แล้วก็ดีมากค่ะวันนี้ท้องฟ้าเป็นใจ เย็นนี้เดี๋ยวจะไปตกปลาให้ดูนะ อาหารมื้อเย็นเกดจะไปตกปลาให้กินก็แล้วกัน เขาบอกเมื่อคืนมีคนตกปลาดุกเล่ได้5ตัว ตัวนี่ ดุกเล่ เดี๋ยวเขาให้ลงทะเบียนก่อนนะ ลงทะเบียนที่พัก
เดินดูบรรยากาศ นี่แล้วก็มีที่นั่งเล่นด้วยตรงนี้ นี่ครับก็มานั่งชิวๆกันตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวพาลงไปชม ที่หาดหน่อยดีกว่า ตามมาเลย ตรงนี้ก็เป็นหาดทรายนะครับ หาดทราย นั่นนักท่องเที่ยวสองคนกำลังเพลิดเพลินอยู่กับ การนั่งอยู่ นั่งตากลมตากลม ตรงนี้มีเล่นวอลเล่ได้ด้วย วอลเลย์บอลชายหาด วอลเลย์บอลชายหาด ริมหาดก็จะมีต้นมะพร้าว แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีกังหันลมผลิตไฟฟ้าด้วย เห็นเปล่าไม่รู้ นะครับ นี่เดี๋ยวเราไปดู เดินไปดูริมน้ำดีกว่า นี่ ว้าว ยีดก่อน โอ้น้ำใสใช้ได้นะเนี่ย น้ำใสใช้ได้ นี่เรามาเดินลุยน้ำกันแล้ว โอเค เดี๋ยวเย็นๆแดดร่มลมตกอ่ะ คงจะได้ลงเล่นน้ำแหละงานนี้ ข้างหลังแล้วก็จะเป็น เขาเอาหินมา วางกองเพื่อที่จะกันลมกันพายุนะครับกันมันน้ำทะเลมันกัดเซาะชายฝั่ง ไม่ทันไรเปียกซะแล้วกางเกง ไอ้ยะ ต้องใส่พรุ่งนี้อีก นี่ก็อยู่ในเขต อำเภอหัวไทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ก็จะเป็นเส้นทางถนนเลียบชายหาด เส้นนครศรีธรรมราชไปสงขลา มันจะเป็นเส้นถนนที่วิ่งเลียบชายหาดฝั่งอ่าวไทยเลย ที่พักแถวนี้ก็ ไม่ได้หรูหราเหมือนแถว ขนอมสิชลนะ แล้วก็ราคาถูกกว่าเยอะเลยแล้วก็แบบว่าเป็นแบบ โฮมสเตย์นะเจ้าของเขาก็เป็นกันเองมานั่งคุย กัน เหมือนแบบ กันเองกันเองอ่ะเหมือนมาเยี่ยมญาติอ่ะ แล้วก็บรรยากาศก็ส่วนตัวมากวันนี้เรามาวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่ใช่วันหยุดนักขัตฤกษ์นะก็ไม่มีความวุ่นวายดี วันนี้เป็นวันอาทิตย์เราจะพักคืนวันอาทิตย์แล้วก็เราจะเช็คเอาท์ ออกใน พรุ่งนี้ ช่วงวันจันทร์ ก่อนเที่ยงนะครับนี่เราปีนกำลังปีน นี่ โขดหินกันลม กันคลื่น โอ้ ต้องปีนระวังหน่อยนะ มันเป็นหินก้อนใหญ่ครับ แบบนี้หินก้อนใหญ่ เอามาเรียง เพื่อการกัดเซาะชายฝั่ง นี่ ดูด้านหลังผมไปนะก็จะเป็น ชายฝั่งเป็นที่พัก โอ้ก็เดินมาไกลเหมือนกันนะนี่ โอ้หมวกจะหลุด โอ้ฟินมากฟินมาก เห็นเราหรือเปล่าเนาะ <laughs> อันนี้ก็ห่างออกมาจาก ชายหาดที่เราพัก ประมาณสัก100 เมตรมั้ง มายังแนวกัน คลื่นกันลมเนี่ยฮะ นี่ ยาวขนานกับ ชายหาดเลย อีกด้านหนึ่ง เป็นแบบนี้เลย นี่ แล้วข้างหลังก็เป็นพวก กังหันลม เห็นไหมครับกังหันลมผลิตไฟฟ้า เพราะว่าอยู่ริมทะเลนะลมก็แรง ก็เปลี่ยนพลังงาน ลมให้เป็นไฟฟ้าไว้ใช้นะครับ ไม่ให้ลมมันพัดไปโดยเปล่าประโยชน์ นี่จะให้ดู นี่เป็นไงฮะ ว้าว โดยส่วนตัวค่อนข้างชอบบรรยากาศมากเลย แล้วก็วันนี้ฟ้าเปิดท้องฟ้าสดใสนะครับ วันนี้เป็นวันที่27ใช่ไหมเอ่ยเดี๋ยวดูก่อน28ป่ะ ไม่ใช่27วันที่28นะครับเป็นวันอาทิตย์28กันยายน2568นี่ บรรยากาศริมหาดนะครับ เอาละ เดี๋ยวตอนเย็นๆลงมาเดินเล่นลงมาเล่นน้ำอีกทีหนึ่ง อันนี้ ยังไม่บ่ายสองเลย ก็แดดแรงเดี๋ยวตัวดำหมด <laughs> นี่กำลังปีนลงนะฮะ ต้องระวังหน่อย เดี๋ยวมันจะกลิ้งแล้วได้รับบาดเจ็บทีนี้จะไม่สนุกเลยนะ นี่โอ้โห เยี่ยมมากเลยโอ้ยแดดมาแล้วเมื่อกี้กำลังล่มนะตอนนี้แดดมาแล้ว นี่ ด้านหลังผมก็เป็นทะเลนะครับ ร้อนละร้อนละเมื่อกี้ ล่มพอดี นี่ได้เล่นน้ำแน่นอน นะ น้ำก็ใสอยู่นะ ใสอยู่ ทรายไม่ดำอ่ะ ก็เรียกว่า เล่นน้ำได้เล่นน้ำได้ นะครับ ส่วนตัวมากเลยไม่มีใครเลย นะวันนี้ไม่ใช่วันหยุดด้วย ก็วันหยุดนั่นแหละแต่วันอาทิตย์ นอนคืนวันอาทิตย์นะครับส่วนตัวมาก วันนี้ที่ รีสอร์ทก็คงจะมีแค่ครอบครัวเรานะครับ พ่อกับแม่ห้องหนึ่ง แล้วก็ Pnat กับเกต ห้องหนึ่งนะครับ นอน พักกัน2ห้อง ที่รีสอร์ท ก็จะมี4ห้อง ตอนนี้หลบแดดก่อนนะครับ มายืนอยู่ที่ชายหาดนะ เช้าวันจันทร์อากาศสดใสโหลมเย็นมากเลยนะครับลมไม่แรงแต่ว่าอากาศเนี่ยมีความ เย็นสบายนะครับ แล้วก็ตอนนี้ตอนเช้าเนี่ยน้ำลง มันลงตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะแล้วก็เดี๋ยวสายๆน้ำน่าจะกลับขึ้นมานะครับ แผนให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ อันนี้ก็หมุนไปที่ด้านหลังก็จะเป็นที่พักแล้ว ครับด้าน ดวงอาทิตย์กำลังขึ้นโอ้โหนี่ ฟ้ากำลังจะสว่างนะครับ กี่โมงแล้วเนี่ย 6:30 6:30นะครับ เดี๋ยวเราไปเดิน ดูบรรยากาศ ที่บริเวณหินที่เขา กองไว้นะครับเป็นช่วงๆนะไว้กั้นลมกั้นคลื่นนะฮะ นี่ก็ให้ดู นี่ ริมหาด ก็จะมีรีสอร์ทที่เราพัก โอ้ก็ ที่เดียวเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็น บ้านของชาวบ้านนะครับ ทั้งชาวพุทธชาวมุสลิมนะครับก็ น่าจะมีชาวมุสลิมเยอะเนาะเพราะว่า เห็นผู้หญิงก็จะโพกศีรษะกันนะครับ นี่ เรือประมง น่าจะกำลังกลับเข้ามาละ โอ้ยสวยสวยสวย ลมเย็นด้วยนะครับ แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวด้วย วันนี้เรามากันช่วงวันธรรมดาไม่ใช่วันหยุด หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์ใดๆนะครับ ก็ไม่มีคน เรามาพักอยู่บ้านเดียว ตรงนี้ก็ด้านหน้าของเขื่อนหินนะครับ เขาก็จะทำเป็นกองหินเป็นช่วงๆนะ มีเว้นช่อง ให้ถึงชายหาด เผื่อเรือกลับเข้ามา ในฝั่งนะครับ นี่หินก้อนเบ้อเริ่มเลย ต้องเดินดีๆนะเดี๋ยว ขาล่วงลงไปทั้งตัวก็จะบาดเจ็บได้นะ ก้อนใหญ่ ซูมให้ดูเรือตรงนู้น อ๋อซูมได้แค่นี้นะครับ ดวงอาทิตย์มาแล้ว